ครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ MU49 ควันขาวพี่น้อง มื้อนี้ผมก็เพิ่งไปปั่นนามา เพิ่นหว่านข้าวมื้อเช้านี้ ที่แรกว่าสิบ่ไปปั่นซ้ำดอก ฝนมันตกมื้อเช้า เพิ่นผันไปหว่านแล้วก็เฮ็ดจั่งใดได้ไปปั่นให้เพิ่นพี่น้อง เป็นตมหมด หว่านข้าวเปียก แต่ไปปั่นแล้วไถลงเลิกหลาย น้ำมันซึมลงไปอยู่พื้นทางล่างมัน ปั่นแล้วเป็นตม อัปเดตสถานการณ์ว่าที่ผมแจ้งช่าง แจ้งแต่วันพฤหัสที่แล้ว วันพฤหัสโทรหาช่าง ช่างบอกว่าแจ้งออฟฟิศ ผมก็โทรขึ้นไปแจ้ง แจ้งแล้ววันศุกร์ช่างว่าสิมาซ่อม บ่มา วันเสาร์อาทิตย์ วันจันทร์มื้อวาน ผมก็นี่อีก ปล่อยเบิ่งว่าสิโทรมาบ่ บ่โทรมา มื้อวานวันจันทร์ผมก็โทรไปนำอีก จนผมได้ไลน์เข้าศูนย์ใหญ่ว่า ตกลงสิมาซ่อมหรือบ่มาซ่อม ให้ช่างมาซ่อมบ่มาซ่อม บ่มาซ่อมผมขับให้รถพังอีหลีเดะ ผมขับให้น็อกคาตีนเลยก็ได้เดะ เลยว่าซี้ เป็นหยังก็สิว่าน็อกคาตีนได้ คือเรื่องของเรื่องน้ำมันเครื่อง บัดพอดีมื้อนี้ช่างโทรมา แจ้งบอกว่าสิมาเอารถเขาไปซ่อมราศี ให้ซ่อมอยู่นี่ อันละ อุปกรณ์บ่เพียงพอ ผมเลยโอเคบ่เป็นหยัง ผมเลยเก็บงานให้แล้ว ผมนัดบ่ายโมง มาเบิ่งพี่น้อง หลังจากที่ช่างมาเฮ็ดแล้ว ได้ประมาณจักอาทิตย์กว่าๆ 7-8 มื้อ หมดน้ำมันเครื่องไปเท่าใดรู้บ่ 6 ลิตร แล้วเบิ่งว่า 6 ลิตรจากช่างมาเฮ็ดแล้วประมาณอาทิตย์กว่าๆ น้ำมันเหลือเท่าใด เหลือส่ำนี้ นี่ขีดบน นี่ขีดบน นี่ขีดล่าง อยู่ช่วงกลางๆ มันบ่ไหวเด้พี่น้อง มันกินน้ำมันเครื่องโพด ถามว่าควันขาวเฮ็ดงานพี่น้องก็คือสิเห็นในคลิป เพราะว่ามื้อนั้นน้องชายไปปั่นนาซอย เสี่ยแตมไปปั่นนาซอย ผมก็ถ่ายคลิป ช่วงกลางวันนี่มันก็เทิงควันขาวเทิงควันดำออก เดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก่อนช่างสิมาเอา ว่ามันสิขาวอยู่คือเก่าบ่ ตอนสตาร์ทนี่ควันดำเลย แต่พอเราแล่น แต่นี่เครื่องบ่ทันเย็น เครื่องร้อนอยู่ แต่ปกตินี่ ถ้าตอนเช้านี้ตื่นขึ้นมาผมมาสตาร์ทผมก็สตาร์ททิ้งไว้จัก5 นาที พอแล่นออกไปนี่บ่โอ๊ย ผมว่า มันสุมไห้นั่นแหล้ว ควัน ควันคักควันแหน่ น้องชายก็จักไปไสบุว่าสิมาถือกล้องให้ก็ หายตัว ควันขาวก็ยังเป็นอยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง อาการก็เป็นเหมือนเดิม แต่ผมแปลกใจว่าบ่ได้ดราม่าเด้อพี่น้อง มีหลายคนที่คอมเมนต์มาใน อันนี้ผมนี่คือว่า พี่คือบ่โทรเข้าศูนย์ใหญ่เลย โทรไปแล้วครับ เทิงส่ง LINE ไปเทิงอันนี้ไป จนผมบอกว่า ถ้าบ่ให้ช่างมาซ่อมนี่ผมสิเหยียบให้น็อกคาตีน ผมบอกจั่งซี้เลย จนมื้อนี้ วันจันทร์เมื่อวานผมได้โทรเข้าไปศูนย์อีก ผมถามเลยว่าตกลงสิมาซ่อมมาเอาบ่มาเอารถไปซ่อมให้นี่ ถ้าบ่มาเอาข้อยเหยียบน็อกคาตีนแล้วข้อยโทรบอกเจ้ามาเอาอีหลีเด้ ข้อยบ่ได้เสียดายเดะเงิน ผมเลยว่าจั่งซี้ วุ่นกันใหญ่ทีละบาด ช่างก็โทรมา อันนี้ก็โทรมา เอ้า ผมเลยว่าบ่ได้เป็นหยัง ผม ว่าแต่เอารถมาเอารถไปซ่อมให้นี่คือผมบ่ได้ซีเรียส เพราะว่าช่วงนี้งานมันหลาย คือถ้าผมหยุดงานมื้อหนึ่งนี่ก็ พอผมปั่นนามื้อหนึ่งก็มื้อละ30-40 ไร่ ถ้าบ่เราบ่ไปปั่นเพิ่นก็เอารถคันอื่นไปปั่น โอ้ จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง มาเป็นก็มาเป็น ถ้าเพิ่นมาเฮ็ดอยู่เรือนนี่ผมว่ามื้อเดียวก็แล้วเดะ ถ้าเพิ่นเอากุญแจเอาเครื่องไม้เครื่องมือมามื้อเดียวก็แล้วแล้วผมว่า แต่ก็เป็นคือเก่าหั้นล่ะ เราก็บ่อยากดราม่าหลาย พี่น้อง ช่างจักเขาสนใจบ่สนใจนำเราดอก หรือเขาคิดว่านี่บ่ หรือเขาคิดว่าตัวนี้บ่ ส่ำนี้บ่ ตัวส่ำนี้บ่ นี่แหม รับประกันคุณภาพคูโบต้า 1 ปีหรือ 1,500 ชั่วโมง อย่างใดอย่างก่อนถึงก่อน เพราะรถผมเพิ่งได้พันเท่าใด <coughs> เฮ็ดงานมา น่าสิได้อยู่ประมาณ 1,300 แม่น 1,315 ชั่วโมง แต่ถ้ามาเครื่องร้อนๆเฮ็ดงานมาเครื่องร้อนๆนี่บ่ขาวปานใด แต่เบิ่ง แต่ถ้าเดี๋ยวตอนที่ช่างมาผมสิ ลงอีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าปล่อยไว้ ถ้าถึงชั่วโมงหนึ่งช่างมาบ่ายโมงนี่ก็ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนที่เพิ่นเอาขึ้นรถไปพร้อม แล้วผมก็สิบ่ปล่อยให้รถผมไปอยู่กับช่างโดยลำพัง ผมต้องติดตามและผมต้องไปดูให้รู้ว่ารถเป็นอะไร ผมจะไม่ปล่อยให้ช่างซ่อมโดยลำพัง โดยที่ ช่างบอกสาเหตุส่วนตัวช่างมาเอง ผมบ่เอาครับ ผมต้องรู้ว่ารถผมเป็นหยัง ถอดตัวใดออก ถอดตัวใดออก เป็นนำหยัง ญ้อนหยัง เดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จบไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งคลิปหน้า เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นเอารถไป บ่แม่นเขามายึดรถเด้อพี่น้อง <laughs> รถควันขาวอีหลี <laughs> เหมือนผมจ่ายไปหมดแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ